กระบอกจมหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยดูดูดูน้ำไหมครับโอ้โห นี่ ดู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 พานมิตร <laughs> เดี๋ยวให้ในพานยกให้ดูสักทีครับ โอ้นี่นี่นี่ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆพบกับผมช่างณเดชน์และพรานมิตรอยู่ด้านหลังนะ ก็ตอนนี้ฝนตกฟ้ารั่วนะครับเราจะมาเดินลุยน้ำอ่าเก็บกู้กระบอกปลาไหลกันนะจากเมื่อวานที่มาดักไว้เนี่ย น้ำยังน้อยมากๆเลยแล้วเมื่อคืนเนี่ยฝนตกมาทั้งคืนเลยครับ สงสัยต้องได้ลุยน้ำเก็บกันแล้วแล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยก็ การถ่ายทำก็จะทุลักทุเลหน่อยนะเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมาน ไปฮะ <laughs> ในพานเป็นไง
หนาว
<laughs> กระบอกจมหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยดูดูดูน้ำไหมครับโอ้โห นี่ ดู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 พานมิตร <laughs> มาลุยน้ำเก็บกระบอกกันนะ ตอนมา โอ้ดูโอ้โหเท่าเอวผมละตอนมาดักไว้เนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเมื่อวานเย็น ไม่คิดว่าน้ำมันจะมาใหญ่ขนาดนี้นะ ผมเองเนี่ยก็ต้องกางร่มไปถ่ายไปเนาะก็ อยากได้วิดีโอด้วยนะครับ <laughs> ลักษณะหมายก็ แบบนี้ครับเป็นทุ่งป่าหญ้าที่น้ำท่วมถึงเนี่ยเนาะ บางจุดก็ยังตื้นอยู่บางจุดก็ลึกนะครับ เดินเก็บเดินเช็คไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวไปเทกันอยู่ที่บ้านครับว่า จะได้ตัวบ้างไหมวันนี้
ปลาไหลก็ตัวไหลก็มา
<laughs> โอ้ดูฝนยัง ตกหนาขาวหนุนตรงนู้นเป็นภูเขาครับไกลๆน่ะฝนบังจะมิดละ เดี๋ยวพอหลังจาก เก็บกระบอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะยกรอบกันด้วยนะครับ เรามาดักไว้ทั้งรอบปลาแล้วก็ทั้งกระบอกปลาไหลนะเมื่อวานนี้ครับ ก็อยากให้ได้ดูบรรยากาศกันนะ กับหมายเนี่ยช่วงฝนตกเนี่ยครับ บรรยากาศก็กำลัง หนาวเย็นสบายฮะ <laughs> เย็นสบายไหมพานมิตร
หนาว
หนาว <laughs> แต่ก็ต้องมาเก็บนะเดี๋ยวจะสูงกว่านี้แล้วจะท่วมรอบหมดเอ้ยจะท่วมทั้งรอบจะแล้วก็ท่วมทั้งกระบอกนะเดี๋ยวหากันไม่เจอครับ ก็ถ้ามาช้ากว่านี้นี่เป็นยังไงฮะนายพาน
จม
กระบอกจมหมด
จมแน่ๆ
<laughs> ไม่ได้ดักกันอีกแล้วนะปีนี้นะต้องรอน้ำลดนู่นนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยถ้ามันขึ้นสูงแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยเป็นช่วงฤดูของมันเลยเนาะ เราจึงต้อง <laughs> ตากฝนมาลุยเก็บกระบอกกันฮะ ก็ เก็บครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปยกรอบดูด้วยกันครับ ดูน้ำครับ <laughs> เดี๋ยวยกกระบอกมาเก็บฝั่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะ ไปยกรอบด้วยกันนะ ในพานวันนี้ได้เรื่องไหมปลาไหล ดูไม่ค่อยดีเลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรแค่เก็บกระบอกมาครบได้นี่ก็สุดยอดแล้วใช่ไหม
หมดแรง ก็ไม่ได้วันนี้นี่อีกนาน
<laughs> ถ้าไม่ได้วันนี้นี่ต้องหลายเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะมันไม่ลดแล้วครับปีนี้ก็เป็นฤดูน้ำหลากแล้ว ถ้าไม่รีบมาเก็บซะเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่เจอกันแล้วครับ <laughs> เออ
นู่นละ ไปตกหน้าแรงเมื่อไรเนี่ยจะได้เก็บ
ไม่งั้นก็จะไม่มีกระบอกดักปลาไหลกันแล้วนะปีนี้ อ่ะเดี๋ยวตามไปยกรอบดูด้วยกันครับ ไปแล้วน้ำแค่เอวอีกแล้ว <laughs> รอบก็ น้ำสูงจนเกือบท่วมแล้วนะ การดักรอบแบบนี้ถ้าน้ำท่วมรอบเนี่ยถ้าเป็นพวกปลาดุกปลาช่อนเข้าเนี่ยมันจะตายนะครับ ก็อยู่ที่ว่าการดักเนี่ยมาดักปลาอะไรถ้าดักพวกปลาซ่าปลาตะกับเนี่ยก็ดักจมได้เลยครับ แต่ว่าถ้าดักพวก เป็นปลาดุกปลาช่อนเนี่ยมันต้องหายใจเนาะถ้าน้ำท่วมรอบเนี่ยมันตายแน่ๆครับ เดี๋ยวดูกันฮะว่าจะมีตัวไหม มาเล่นน้ำตากฝนกับพรานมิตรนะครับโอ้ยมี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  กับวิธีการหากินแบบ พื้นบ้านเนาะ เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อน พอจะได้อยู่ครับ พวก มดแมลงกัดต่อยเนี่ยมันก็อยู่ตามป่าหญ้าเนี่ยเนาะเวลาคนเดินผ่านมันก็จะเกาะนะฮะ โดนกัดโดนเจ็บโดนกัดโดนต่อยแดงทั้งตัวครับเวลามา กู้รอบเวลามากู้กระบอกปลาไหลเนี่ย ไปแล้วครับ นู่นนู่นนู่นเห็นกระโดดแล้วน่ะโอ้โอ้โอ้ เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้นายพรานยกให้ดูสักทีครับ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ยปลาซ่าครับบานเลย ปลาตะกับ โอ้รอบแรกก็มาแล้วครับนี่ เอาเอาเอา อ่าเดี๋ยว ค่อยเทปลาออกทีเดียวเนาะเดี๋ยวไปดูอีกลูกกันก่อนนะครับ นี่ลูกนี้ดักอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้โอ้โอ้ตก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  จะท่วมหัวจะท่วมหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นก่อนอ่ะมือหนึ่งก็ถือร่มมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เอา เอาตกตะลิ่งไปหน่อย มาดูนะ โอ้ยมีมี โอ้ยนี่ก็เยอะอยู่ครับ นี่ โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว แต่จะน้อยกว่ารอบแรกหน่อยนะเท่าหน้าอกแล้วครับ <laughs> แต่ตรงเนี้ยคือตื้นแล้วนะถ้า ก้าวพลาดจากนี้สักสองสามก้าวนี่ท่วมหัวนะครับ ต่อไปไปดูอีกลูกหนึ่งครับ สองลูกเมื่อกี้นี่เรายังไม่ได้เทปลาออกนะ มาดูลูกนี้ซะก่อนครับ ลูกนี้นี่ดักอยู่ตรง น่าจะเนี่ยครับตรง มืออ่างเลย ตรงจุดแม่น้ำใหญ่แล้วครับนี่ นี่หมายเช้าๆนี่สวยมากๆครับ ฝนตกบรรยากาศเย็นๆเนาะ <laughs> ดูลูกนี้นะครับ โอ้มีอยู่มีอยู่ นู่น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 โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว หลายตัวอยู่เหมือนกันครับ
จับสองสามตัว
โอ้ยตะกับใหญ่ๆนี่ โอ้ตายก็มีนะ รอบนี้ก็ได้ไม่เยอะนะครับก็คัดเอาแต่
ตรงนี้ มีตัว
ปลาตะกับตัวใหญ่ๆไปเนาะนี่ฮะสี่ห้าตัว ก็ เดินมาเจอลุงพอดีนะครับลุงเขาก็มากู้รอบเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูรอบของลุงเขานะ <laughs> ว่าได้ไหมครับ รอบของเราก็ยกไป สองสามลูกแล้ว นี่ตรงจุดนี้นี่น้ำใหญ่ครับ โอ้จากจุดที่เราเคยทอดแหกันนะ เนี่ย น้ำเต็มหมดแล้วครับ ป่าบัวก็มิดหมดละ นู่นนู่นนู่นลุงอยู่นู่นครับ ก็น้ำท่วมหมดเลยฮะลุงเขายังหารอบไม่เจอ เดี๋ยวลองเดินแหวกๆดูครับ
ผมขนาดนี้ร่องร้อยหนึ่ง
หาไม่เจอครับตอนนี้ นี่พานมิตรลงไปช่วยหาฝั่งนู้น เพราะว่าตอนมาดักไว้เนี่ย น้ำมันยังน้อยอยู่ฮะ แล้วพอตอนนี้น้ำท่วมก็มันก็ ไม่รู้จุดไหนเป็นจุดไหน
นี่อะไร
ก็ยังหาไม่เจอนะครับ ผมเองก็ ไม่มีมือช่วยหานะเพราะว่า มือนึงถือร่มมือนึงก็ถือกล้องนะครับ
ไปยืมไปดักแท่ง
พานมิตรบอกไม่รู้ใครยืมไปดักหายนะ <laughs> เจอไหมไม่เจอ พานมิตรว่าไงนะ ใครยืมไปดักเหรอ <laughs> คนใจดียืมไปดักแล้วมั้ง
คนใจดียื่นไปดักเรื่องนี้
อ่ะแล้วบอก บอกแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยว่า งานทอดแหเป็นยังไงของเราตอนนี้
งด
หมายหมายทอดแหเป็นยังไง
ตอนนี้งดหมดเลย
ต <laughs> อนนี้งดนะนู่น หมายทอดแหของเราอยู่ข้างหน้านู้นใช่ไหม ตอนนี้คือน่าจะสองสามช่วงคนแล้วฮะ
เมื่อหมายทอดแห
เนี่ย
ยาวไปนู่น
ตลอดเลยหมายทอดแหของเรานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่ละ
น้ำ <laughs> ตอนนี้แหไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยว มายกรอบลูกสุดท้ายของเรากันดูนะครับ ลูกนี้จะสุดท้ายละ ดักอยู่ตรงนี้
มา
ปึ๊บ โอ้ พอมีอยู่พอมีอยู่อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ปลาอะไรวะน่ะ
นิดอีกตัวเดียว
สลิดเหรอ นู่นนู่นนู่น
เร็ว
โอ้นู่นนู่นนู่นสลิด
ขึ้นไปซึ่งไม่ขึ้น
สลิดตัวหนึ่งครับ
มาถึงนี้หายเนาะ
ใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่
ปลาสลิดสองตัวนะครับไม่ใช่ตัวเดียวโอ้ไซส์กำลังเลยเนอะ ทำเหยื่อชะโดนะ <laughs> นี่ครับ เอา สะสมเหยื่อชะโดกันไว้หน่อยนะ เดี๋ยวได้ออกล่ากันอีกครับนี่ โอเค อ่ะมาเอาปลาออกกันนะครับ
เอานะ ใส่ทั้ง ปล่อยแล้วปล่อยเลย
เทปลาใส่ถังครับ รอบนี้ก็ได้สักราวๆสิบตัว <laughs> ต่อไปมาเอาจากลูกนี้นะลูกนี้นี่ได้เยอะครับผม โอ้หลายปลาเลยนะ เอา โอเคครับ ก็นี่นะครับจากการยกรอบนะ แต่เยอะอยู่นะครับนี่ปลาดู นี่ ปลาซ่าครับ ปลาซ่าปลาตะกับ แล้วก็ปลาสลิดนะโอ้ ก็ได้เป็นมื้อสบายๆครับนี่ โอเคสำหรับวันนี้ครับ เทปลาเสร็จอ่า ก็จะดักรอบไปอีกเหมือนเดิมนะนู่นครับ ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะก็วันนี้ของงด อ่า ครัวพื้นบ้านเมนูพื้นบ้านสักหนึ่งคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ ลากันไปก่อนเนาะนู่นลากันด้วยการดักรอบของพรานมิตรแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ